การเรียนรู้จากความล้มเหลว เปลี่ยนแปลงความผิดพลาดให้เป็นโอกาส ในโลกที่มุ่งเน้นความสำเร็จ การล้มเหลวมักถูกมองว่าเป็นสิ่งที่น่าอับอายและควรหลีกเลี่ยง แต่ความจริงแล้ว ความล้มเหลวเป็นส่วนสำคัญของกระบวนการการเรียนรู้และการเติบโต บทความนี้จะพาคุณไปสำรวจวิธีการเปลี่ยนแปลงมุมมองต่อความล้มเหลว และใช้มันเป็นเครื่องมือในการพัฒนาตนเองและสร้างโอกาสใหม่ๆ ในชีวิต เข้าใจคุณค่าของความล้มเหลว หนึ่ง บทเรียนที่มีค่า ความล้มเหลวเป็นบทเรียนที่มีคุณค่ามากกว่าความสำเร็จหลาย ๆ ครั้ง เพราะมันเผยให้เห็นจุดอ่อนและพื้นที่ที่ต้องการพัฒนา การวิเคราะห์สาเหตุของความล้มเหลวนั้นจะช่วยให้เราเข้าใจปัญหาอย่างลึกซึ้งและหาวิธีการแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดมากยิ่งขึ้น สอง สร้างความยืดหยุ่นทางจิตใจ การเผชิญหน้ากับความล้มเหลวและก้าวผ่านมันไปได้ ช่วยสร้างความยืดหยุ่นทางด้านจิตใจ ทำให้เรานั้นมีความสามารถในการรับมือกับความท้าทายและอุปสรรคในอนาคตได้ดียิ่งขึ้น สาม โอกาสในการเรียนรู้และโอกาสในการคิดนอกกรอบ เมื่อวิธีการเดิมนั้นไม่ประสบความสำเร็จ ความล้มเหลวเปิดโอกาสให้เรานั้นได้คิดนอกกรอบและหาวิธีหรือแนวทางใหม่ๆ ซึ่งอาจนำไปสู่นวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน วิธีการเรียนรู้จากความล้มเหลว หนึ่ง ยอมรับความล้มเหลว ขั้นตอนแรกในการเรียนรู้จากความล้มเหลวคือ การยอมรับว่ามันเกิดขึ้นแล้ว อย่าปฏิเสธหรือพยายามปกปิด แต่ให้เผชิญหน้ากับมันอย่างตรงไปตรงมา ตัวอย่างเช่น แทนที่จะคิดว่า ฉันไม่เคยทำผิดพลาด ให้เปลี่ยนเป็น ใช่ ฉันทำผิดพลาด และนี่คือโอกาสที่เรานั้นจะได้เรียนรู้ สอง วิเคราะห์สาเหตุ ทำการวิเคราะห์อย่างละเอียดว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้เกิดความล้มเหลวได้ โดยพิจารณาทั้งปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอก สาม หาบทเรียน การเรียนรู้ให้สรุปบทเรียนที่ได้บทเรียนเหล่านี้ ซึ่งจะช่วยให้เรานั้นได้บทเรียนจากความล้มเหลวและการวางแผนในอนาคตดียิ่งขึ้น สี่ วางแผนการปรับปรุง นำบทเรียนที่ได้จากการวางแผนการปรับปรุงที่เป็นรูปธรรม ขั้นตอนแรกว่าจะทำอย่างไรเพื่อไม่ให้ความล้มเหลวนั้นเกิดซ้ำขึ้นได้อีก ห้า ลงมือปฏิบัติ นำแผนการปรับปรุงไปปฏิบัติจริง การลงมือทำเป็นขั้นตอนที่สำคัญในการเปลี่ยนแปลงความล้มเหลวให้เป็นโอกาสในการพัฒนา หก พัฒนาผลและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง หลังจากนำแผนการนั้นไปปฏิบัติแล้ว ให้ประเมินว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นมีประสิทธิภาพหรือไม่ และต้องปรับปรุงอย่างไร การเปลี่ยนมุมมองต่อความล้มเหลว หนึ่ง มองความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการ แทนที่จะมองว่าความล้มเหลวเป็นจุดจบ ให้มองว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นในการเรียนรู้และพัฒนา ทุกความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่มักผ่านมาจากความล้มเหลว สอง เรียนรู้ที่จะให้อภัยตนเอง การที่เรามีความล้มเหลวนั้น เราไม่ได้ผิดอะไร เพราะความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์ มนุษย์นั้นไม่สมบูรณ์แบบ เพราะฉะนั้นทุกคนจึงมีข้อผิดพลาดในตนเองได้เสมอ สาม เรียนรู้จากความล้มเหลวของผู้อื่น ศึกษาเรื่องราวของผู้ที่ประสบความสำเร็จว่า พวกเขาผ่านความล้มเหลวมาได้อย่างไร เพื่อสร้างแรงบันดาลใจและเรียนรู้จากประสบการณ์โดยตรงของพวกเขา สี่ ฝึกการให้กำลังใจตนเอง เมื่อเผชิญหน้ากับความล้มเหลว เรานั้นควรให้กำลังใจตนเอง เพราะผู้ที่ประสบความสำเร็จนั้น พวกเขาให้กำลังใจตนเองตลอด พวกเขาคิดในเชิงบวก เมื่อเผชิญกับความล้มเหลวแล้ว ให้ฝึกพูดกับตนเองในเชิงบวก เช่น นี่เป็นโอกาสที่จะได้เรียนรู้และทำให้มันดีขึ้นในครั้งต่อไป แทนที่จะตำหนิตนเอง ห้า เฉลิมฉลองความพยายาม ให้ความสำคัญกับกระบวนการความพยายามมากกว่าผลลัพธ์ เฉลิมฉลองความกล้าในการลองทำสิ่งใหม่ๆของตนเอง แต่เมื่อไม่สำเร็จนั้น เราก็จะต้องให้กำลังใจตนเองด้วยเช่นกัน เพราะไม่มีใครจะทำร้ายจิตใจเราได้มากกว่าตัวของเราเอง การใช้ความล้มเหลวเป็นจุดเริ่มต้นของโอกาสใหม่ หนึ่ง ค้นพบทางเลือกใหม่ บ่อยครั้งที่ความล้มเหลวในเส้นทางหนึ่งอาจนำไปสู่ความค้นพบโอกาสหรือเส้นทางใหม่ที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนได้ สอง สร้างเครือข่ายและความสัมพันธ์ การเผชิญกับความล้มเหลวอาจนำไปสู่การสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ กับผู้ที่มีความประสบการณ์คล้ายเดียวกันกับเรา ซึ่งอาจนำไปสู่โอกาสทางธุรกิจและความร่วมมือ สาม พัฒนาทักษะใหม่ ความล้มเหลวอาจเผยให้เห็นถึงทักษะที่จำเป็นที่ต้องการพัฒนา การลงทุนในความรู้และการเรียนรู้พัฒนาทักษะเหล่านี้อาจนำไปสู่โอกาสใหม่ๆในชีวิตหรือธุรกิจได้อย่างรุ่งเรือง สี่ สร้างความน่าเชื่อถือ การเปิดเผยถึงความล้มเหลวและบทเรียนที่ได้รับโดยตรงจากมัน สามารถสร้างความน่าเชื่อถือหรือความไว้วางใจจากผู้อื่นได้ ซึ่งอาจนำไปสู่โอกาสทางธุรกิจ ห้า นวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์ ความล้มเหลวบังคับให้เรานั้นต้องคิดนอกกรอบและหาวิธีปัญหาในการแก้ปัญหาใหม่ๆ ซึ่งอาจนำไปสู่นวัตกรรมที่เรานั้นไม่เคยพบเจอมาก่อนก็ได้